ผมอยู่ที่ฝายเชียงรายนะครับ นี่เป็นฝายที่กั้นแม่น้ำกกนะครับ ปกติถ้ามีฝนตก หรือช่วงนี้นะครับ ที่ปลาจะขึ้นมาจากด้านล่าง ก็จะเห็นชาวประมงหรือว่าคนตกปลาอยู่บริเวณนี้ตั้งเยอะนะครับ แต่ปัจจุบันนี้แทบไม่มีคนมาหาปลาเลยนะครับ คาดว่าอาจจะกังวลในผลกระทบ จากเรื่องของที่ตรวจพบสารพิษ หรือว่าสารหนูก่อนหน้านี้นะครับ เนี่ยครับ นี่เป็นฝายแม่น้ำกกตอนนี้ถือว่าขุ่นค่อนข้างที่จะ มากทีเดียว ส่วนหนึ่งนะครับ อาจจะมาจากฝน สองอาจจะมีกิจกรรม บริเวณต้นแม่น้ำนะครับ โดยเฉพาะเหมืองแร่อาจจะทำให้น้ำบริเวณนี้ขุ่นก็ได้ครับ ดูน้ำค่อนข้างขุ่นทีเดียวครับ